ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มีพระเครื่อง ของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เหรียญหลวงตามหาบัว รุ่น กองทุนช่วยชาตินะครับผมมีการจัดสร้างในปี 2543 นะครับผมถือว่าเหรียญนี้เนี่ย มีจำนวนการสร้างที่น้อยนะครับแล้วก็ แกะพิมพ์ได้มีความสวยงาม เหมือนหลวงตานะครับ นี่ ดูใบหน้าท่านนะครับนี่มีความคมชัดนะครับ ตามซอกริ้วจีวรตาม เส้นกล้ามเนื้อต่างๆนี่นะครับเขารังสรรค์แกะบล็อกได้มีความคมชัดนะครับ ด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนั่ง เต็มองค์นะครับผมนั่งเต็มองค์ แล้วด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นรูปแผนที่ประเทศไทย เป็นรูปประเทศไทยข้างล่างก็เขียนว่ากองทุนช่วยชาตินะครับ ในปี 2543 นั่นนะครับในยุคนั้นเป็น วัตถุมงคลชิ้นแรกๆยุคแรกๆนะที่หลวงตามหาบัวท่าน เริ่ม รับบริจาคทองคำนะเพื่อนำเข้าคลังหลวงนะในการช่วยชาติ นะครับนี่ถือว่าท่านเป็นพระสงฆ์ที่ มีความอนุเคราะห์มีความ เมตตาที่เป็นอเนกอนันต์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองของเรา นะครับผม เนี่ยดูเหรียญนี้เนี่ยดูไม่ยากนะดูขอบข้าง จะเป็นการ ตัด เรียบนะครับนี่ตัดเรียบ นะครับขอบหนาเสมอกันหมดนะครับนี่ การหักของขอบตัดนะครับนี่ ด้านนี้ก็จะ กินครึ่งใบนะฮะนี่ จับเหรียญพลิกมาด้านขวานี่ก็จะมีรอยกิน ครึ่งใบนะฮะนี่ที่ด้านบน นี่นะครับตัดครึ่งนะฮะ ก็สนนราคาเล่นหากันที่หลักพันต้นๆนะครับผมสำหรับเหรียญ สี่เหลี่ยมนะครับหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนรุ่น กองทุนช่วยชาตินะครับผมสำหรับเหรียญนี้ ดูที่ด้านหลังจะมี เป็นวงเดือนนะครับนี่เป็นเส้นวงเดือนวิ่งบางๆนะครับนี่ทั่วบริเวณ เหรียญนะครับนี่ดูนะครับ อันนี้กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับนี่เราจะเห็นเป็นเส้นวงเดือนบางๆวิ่งเหมือนแผ่นเสียงครับนี่วิ่ง กลม วิ่งวนทั่วเหรียญนะครับนี่ นะครับ นี่ก็เป็น ตำหนิอย่างหนึ่งเหรียญเก้มีนะครับผมเหรียญเก้มีแต่ว่า ความคมชัดความนิ่งเขาจะไม่ได้ขนาดนี้นะครับเขาจะไม่นิ่งเขาจะไม่คมขนาดนี้เขาจะเบลอนะครับแล้วก็จะบวม แต่ว่าตัวจริงนี่นะครับดูนะครับมีความคมชัดทุกอนูนะครับ ตามริ้วจีวรตามเส้นอะไรต่างๆนี่นะครับคมชัดนะครับ มาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญ สร้างในวาระที่ระลึก อายุครบรอบ90 ปีนะครับ 12 สิงหาคม 2546 นะครับเป็นเหรียญหลวงตามหาบัวเนื้อทองผสมนะครับทองผสมเป็นเหรียญรุ่นลายเซ็นหลวงตามหาบัวนะครับ ก็ นะครับ ดูใบหน้าท่านนะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์ที่ เรียกได้ว่าเป็นพิมพ์ที่มีความคมชัดลึกนะครับดูเม็ดตาท่านเห็นนะครับเนี่ยถ้าเราตีกล้องลงไปนะครับ จะเห็นเม็ดตา เห็นริ้วรอยต่างๆนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ เล่นหากันที่หลักร้อยปลายๆนะครับถึงหลักพันต้นๆดู การ ตัดนะครับตัดขอบนะครับผมก็ เป็นขอบตัดที่ กินตะไบ ตัดครึ่งเหมือนกันนะครับนี่จะฉีกครึ่งตัดครึ่งแบบนี้นะครับ สำหรับเหรียญหลวงตามหาบัว ในการพิจารณานะครับผม พระเครื่องของท่านก็ถือว่าเล่นกัน ยังไม่แรงนะครับก็ยังไม่แรง ถือว่าท่านเป็นพระสุปฏิปันโนนะครับ วาจาของท่านนี่แสดงธรรมนี่ถือว่าเป็นวาจาที่เด็ดขาดเฉียบคมนะท่านพูดตามธรรม แล้วก็ คุณของท่านก็เป็น ประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมืองนะครับผมท่านเป็นพระ ป่าสายกรรมฐานท่านไม่ค่อยจะเน้นในเรื่องของวัตถุมงคลมากนะครับ ดังนั้นนี่ก็จึงมีพระเครื่องที่น้อย น้อยรุ่นนักนะครับสำหรับของหลวงตามหาบัวส่วนมาก ลูกศิษย์ลูกหาจะสร้างแล้วไปให้ท่านอธิษฐานจิตให้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็น วัตถุมงคลของ หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัด อุดรธานีนะครับวันนี้ถือว่าได้ นำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่างไรก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับผมถ้าโอกาสหน้ามี พระเครื่องวัตถุมงคลของเกจิคณาจารย์รุ่นต่างๆก็จะได้นำมาลงเอาไว้ให้ทุกท่านนั้นได้รับชมในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ